สมาธิทำยากเพราะความไม่รู้ การปฏิบัติธรรมในส่วนของสมาธิที่ยากโดยมากจะมีเหตุมาจากความฟุ้งซ่าน ที่ฟุ้งซ่านเพราะจิตส่งออกนอกกาย นอกใจ ในเมื่อรู้สาเหตุดังนี้แล้ว การทำสมาธิให้จิตสงบก็ไม่ค่อยยากแล้ว จึงขอแนะนำวิธีทำสมาธิคร่าวๆแบบอานาปานสติ ซึ่งเป็นกรรมฐานที่พระพุทธเจ้าสรรเสริญมากที่สุด และใช้เป็นวิหารธรรมมากที่สุดด้วยเช่นกัน ดังนี้ หนึ่ง รู้ตำแหน่งของจิตสี่จุดเวลาสงบก่อน หนึ่งจุดหนึ่ง ถ้าจิตสงบมีสมาธิตั้งมั่นจริงๆ จะดิ่งลงและหยุดนิ่งรวมเป็นหนึ่ง ไม่รับรู้อารมณ์ภายนอก อยู่ที่บริเวณกลางท้อง หนึ่งจุดสอง ถ้าจิตมีความสงบในระดับปานกลาง จะสงบนิ่งเป็นสุข อยู่บริเวณทรวงอก หนึ่งจุดสาม ถ้าจิตมีสติอ่อนๆไม่ต่อเนื่อง มีสติบ้าง ขาดสติบ้าง จิตจะอยู่บริเวณช่องรูจมูก ที่รู้สึกว่าลมสัมผัสเบาๆ หนึ่งจุดสี่ จิตมีสติอยู่เฉพาะหน้า เหมือนเห็นคนหนึ่งกำลังนั่งหายใจอยู่ แต่ถ้าจิตฟุ้งซ่าน ก็จะออกไปคิดปรุงแต่งเรื่องราวต่างๆ ภายนอกกาย หรือภายนอกรูจมูกที่ลมสัมผัส สอง เข้าใจคำว่าอานาปานสติให้ถูกต้องเสียก่อน เพราะถ้าเข้าใจผิด ก็จะทำให้การปฏิบัติผิดไปด้วย พอปฏิบัติผิด จิตไม่สบาย ก็ไม่อยากปฏิบัติแล้ว ความสุขคือเครื่องล่อชั้นเยี่ยม ทั้งฝ่ายกุศล และฝ่ายอกุศล ในฝ่ายอกุศล ก็เอาความสุขจากกามคุณมาล่อ ให้จิตเราโหยหา ฝ่ายกุศล ก็เอาความสุขที่เป็นความสงบ ความผ่องใส มาล่อให้เราอยากปฏิบัติ อานาปานสติหมายถึง การมีสติระลึกรู้ลมหายใจเข้าออก ตามธรรมชาติ ไม่ใช่หมายถึง การกำหนดลมหายใจให้เข้าออกตามอำเภอใจ คนจำนวนมากเข้าใจผิด คิดว่าอานาปานสติหมายถึงการกำหนดลมหายใจเข้าออกตามอำเภอใจ เมื่อเข้าใจผิดจึงทำให้การปฏิบัติผิดไปด้วย เมื่อปฏิบัติผิดแทนที่ปฏิบัติแล้วจะรู้สึกผ่อนคลายสบายและมีความสุข ก็กลับรู้สึกอึดอัด เหมือนหายใจไม่ทั่วท้อง เหตุเพราะปฏิบัติผิดวิธี จึงปฏิบัติแบบย้อนแย้ง ไม่สัมพันธ์กับธรรมชาติ การทำงานของร่างกาย แทนที่จะมีสติ ระลึกรู้ลมหายใจ กลับไปเป็นเจ้านายคอยบังคับ ลมหายใจเข้าออก แล้วจะสงบและมีความสุขสงบได้อย่างไร ในเมื่อผิดตั้งแต่การเริ่มต้น คือความเข้าใจแล้ว สาม การกำหนดอานาปานสติมีอยู่สองอย่างคือ กำหนดรู้ กับกำหนดเห็น สามจุดหนึ่ง กำหนดรู้คือเวลาหายใจเข้าออก ลมกระทบตรงไหน ก็กำหนดรู้ตรงนั้น เหมือนยามคอยเฝ้าตรงประตู ดูคนเข้าออก เข้าก็รู้ ออกก็รู้ สามจุดสอง กำหนดเห็น คือวางใจให้สบาย เหมือนเรากำลังเฝ้ามองใครคนหนึ่ง กำลังนั่งหายใจอยู่ จิตจะอยู่เฉพาะหน้า ไม่ได้อยู่ในรูจมูก สี่ เมื่อเข้าใจจิตสี่ฐานคือ กลางท้อง กลางทรวงอก ภายในรูจมูก และเฉพาะหน้า กับคำว่าอานาปานสติถูกต้องแล้ว เมื่อนั่งขัดสมาธิเรียบร้อยแล้ว อย่าเพิ่งกำหนดอานาปานสติในทันที ให้พิจารณาดูกายก่อน เหมือนเรายืนมองกายตัวเองนั่งอยู่ เหมือนเป็นร่างกายที่ปราศจากชีวิต หรือจิตวิญญาณ จะพิจารณาเป็นอสุภะตามความเป็นจริง สักระยะหนึ่งก่อนก็ได้ ห้า เมื่อสมควรแก่เวลาแล้ว ให้กำหนดสติไว้เฉพาะหน้า ดูผู้หนึ่ง นั่งหายใจอยู่ หรือไปรับรู้ภายในช่องรูจมูก ที่ลมหายใจ สัมผัสเข้าก็รู้ ออกก็รู้ แต่เป็นการรับรู้แบบบางเบา เหมือนชำเลืองจิต มองลมหายใจ แต่จิตจ้องดูอารมณ์ ที่จะเข้ามาปรุงแต่งจิต ทำให้สติขาดเผลอทิ้งฐานของตัวเอง ล่องลอยไปในอารมณ์ต่างๆ ที่เข้ามาชักชวน จนจิตกลายเป็นความฟุ้งซ่าน รำคาญใจ เหมือนคนพเนจรไร้ห้องหออยู่อาศัย เพื่อความเข้าใจง่าย จะสมมติการปฏิบัติให้ฟัง ถ้าแบ่งสติออกเป็นสองส่วนก็คือ สามสิบ เจ็ดสิบ ในส่วน สามสิบ ให้อยู่กับการระลึกรู้ลมหายใจ หรือมีสติเฉพาะหน้า เจ็ดสิบ ก็คอยจ้องดูอารมณ์ที่จะเข้ามาปรุงแต่งจิต ถ้าเปรียบสติเหมือนยาม จิตก็เหมือนเพชรเม็ดใหญ่ที่โจรอยากได้ โจรคืออารมณ์ต่างๆ ที่จะเข้ามาหลอกลวงสติ ให้ละทิ้งหน้าที่ยาม เพื่อเขาจะได้มาลักเอาเพชรไป จึงควรเข้าใจหลักการปฏิบัติตรงนี้ให้ถูกต้องว่า เป็นเหมือนยามเฝ้าทรัพย์ อย่ามุ่งแต่จะทำจิตให้สงบอย่างเดียว จนลืมระวังโจรที่อยู่รายรอบ เพราะฉะนั้นหน้าที่ยามจึงไม่ใช่เฝ้ามองเพชร อันตนทำหน้าที่รักษา แต่ต้องคอยจ้องมอง ขโมยที่จะเข้ามาขโมยเพชรด้วย การมองเพชรบ้าง จึงเป็นการมองในลักษณะชำเลืองตามอง อ๋อ เพชรยังอยู่ หก เมื่อปฏิบัติอย่างนี้ไปสักพัก จิตจะเริ่มรู้สึกผ่อนคลายสบาย และเริ่มมีความสุขน้อยๆ กับการมีสติอยู่เฉพาะหน้า หรืออยู่กับการรับรู้ลมหายใจเข้าออก จากสติที่ตอนแรกแบ่งความสนใจออกเป็น สามสิบ เจ็ดสิบ สติก็เริ่มไหลมาอยู่ในช่องรูจมูกมากขึ้น เป็น สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จนครบเต็มร้อยเมื่อไหร่ ก็จะตัดการรับรู้อารมณ์ภายนอก มาอยู่กับการรับรู้ลมหายใจเข้าออก ที่ภายในช่องรูจมูกอย่างเดียว เจ็ด เมื่อจิตอ้อยอิ่งคลอเคลียอยู่กับลมหายใจอย่างมีความสุข เสมือนแมวคลอเคลียแข้งขาเจ้าของที่เพิ่งกลับมาจากการทำงาน ตอนนี้บางครั้งอาจจะเกิดนิมิต ลมหายใจเข้าออกเป็นสีขาวเหมือนควันบุหรี่ เข้าออก แต่บางที ก็ไม่ปรากฏเป็นนิมิตให้เห็นแต่อย่างใด เพราะจริงๆแล้ว ลมหายใจก็มิได้มีรูปพรรณหรือสีสันแต่อย่างใด เพราะฉะนั้นอย่าใส่ใจในเรื่องนิมิต ลมหายใจว่าต้องเป็น หรือถ้าเป็นก็อย่าสงสัยหรือแปลกใจ เพราะเป็นแค่นิมิตเท่านั้น ถ้าสงสัยหรือแปลกใจ จิตจะเคลื่อนสมาธิก็จะคลาย เพราะความลังเลสงสัย คืออุปสรรคอย่างหนึ่งของการทำสมาธิ แปด เมื่อจิตอ้อยอิ่งคลอเคลียอยู่กับลมหายใจ แบบมีความสุขน้อยๆลึกๆแล้ว จะเหมือนแมวกับเจ้าของอันเป็นที่รัก เจ้าของเดินไปไหน แมวก็จะวิ่งคลอเคลีย พันแข้งพันขาไปด้วย ปฐมฌาน เจ้าของเหมือนลมหายใจ แมวเหมือนจิตหรือสติ เมื่อลมหายใจเข้าไปในท้อง จิตก็จะไหลตามลมหายใจเข้าไปด้วย บางครั้งลมหายใจเข้าออก จิตก็จะเข้าออกตามไปด้วย แต่บางครั้งจิตเข้าไปด้วย แต่ไม่ออกตามลมหายใจออกมาด้วย เรียกว่าทิ้งลมหายใจก็ไม่ผิด ละทิ้งอารมณ์ที่เป็นวิตกวิจารณ์ เข้าสู่ทุติยฌาน เก้า อารมณ์ที่เป็นเหมือนรอยต่อระหว่างปฐมฌานกับทุติยฌาน จะเป็นเหมือนทางสี่แพร่งคือ หนึ่ง ถ้าขาดสติก็จะหลับ สอง ถ้าเผลอสติก็จะเห็นนิมิตเป็นเรื่องราวต่างๆ สาม ถ้าเผลอสติจิตจะถอยกลับมาอยู่ปฐมฌานเหมือนเดิม สี่ ถ้ามีสติประคองจิตไว้ได้ ก็จะเคลื่อนลงไปทุติยฌาน สิบ ทุติยฌาน จิตจะเคลื่อนมาอยู่ตรงบริเวณกลางทรวงอก จะมีความรู้สึกเหมือนเรานั่งค่อมธรณีประตูแบบหันข้าง คือตาข้างหนึ่งจะมองเห็นในบ้าน แต่ตาอีกข้างหนึ่งจะมองเห็นนอกบ้าน หมายความว่าเรารู้สึกเหมือนถูกแบ่งออกเป็นสองส่วน คือ ห้าสิบห้าสิบ ครึ่งหนึ่งหยุดนิ่งอยู่ภายในกาย เป็นเอกัคคตา ส่วนอีกครึ่งหนึ่งก็ยังรับรู้อารมณ์ภายนอก คือรับรู้ความคิดที่ยังมีอยู่บ้าง อุปมาเหมือนต้นไม้ใหญ่ ที่ถูกลมพัดไม่แรงมากนัก ใบไม้และกิ่งน้อยๆ ก็จะไหวตามแรงลม แต่กิ่งใหญ่และลำต้นจะสงบนิ่งลม เปรียบด้วยความคิด ที่เป็นอารมณ์ภายนอก ส่วนกิ่งใหญ่และลำต้น เปรียบด้วยความสงบนิ่งภายใน เป็นการรับรู้อารมณ์ แต่ไม่มีการปรุงแต่ง ไม่มีการไหลไปกับอารมณ์ ถ้ามีสติประคองอารมณ์ไปได้ อีกสักพัก ก็จะเข้าตติยฌาน แต่ถ้าประคองไม่ได้ สมาธิก็จะเคลื่อนถอยออกมาภายนอก ไม่ต่างอะไรกับต้นไม้ใหญ่ ถูกลมพายุพัดโค่น สิบเอ็ด ถ้าประคองไปได้อีกสักพัก จิตจะเคลื่อนลงไปอยู่ที่กลางท้อง เป็นตติยฌาน จิตนิ่งเป็นอารมณ์เดียวอย่างมีความสุข กายกับจิตแม้จะอยู่ด้วยกัน แต่ก็แยกออกจากกันอย่างชัดเจน เหมือนหยาดน้ำบนใบบอนกับใบบอน แม้อยู่ด้วยกัน แต่ก็แยกกันอยู่อย่างชัดเจน แม้กายมีทุกขเวทนา แต่จิตจะไม่เสวยเวทนาด้วย จิตแค่รับรู้ว่ากายมีทุกขเวทนาเท่านั้น เพราะฉะนั้น ถ้ายังประคองอารมณ์นี้ไปได้ จะนั่งนานแค่ไหนก็ได้ โดยไม่รู้สึกปวดเลย เหมือนเราไปเยี่ยมคนป่วย คนป่วยเจ็บปวดอย่างไร เราก็รู้ แต่ไม่ได้เจ็บปวดด้วย เพราะเป็นคนละคน หรือคนละส่วนกัน แต่ถ้าประคองไม่ได้ จิตก็จะเริ่มคลายตัว เข้าไปเสวยทุกขเวทนาทางกายด้วย เมื่อทนทุกขเวทนาไม่ไหว ก็จะต้องขยับ จิตก็จะถอยออกจากฌาน สิบสอง แต่ถ้าประคองอารมณ์ต่อไปได้อีก จิตก็จะแนบแน่นเป็นหนึ่งเดียว ในจิตมากขึ้นไปอีก จนกลายเป็นจตุตฌาน คือรู้สึกว่าแม้มีกายอยู่ แต่ก็อุเบกขาในกายด้วย ในสุขด้วย เหมือนไม่มีกาย คือจิตไม่รับรู้อาการใดๆทางกายอีกแล้ว ไม่ว่าจะมดไต่หรือยุงกัด เปรียบเหมือนเราดูอะไรเพลินจนลืมไปว่า ไม่มีตัวเราอยู่บนโลกใบนี้ สิบสาม แต่ถ้ารักษาอารมณ์ประคับประคองได้ยิ่งกว่านี้ไปอีก มิใช่แค่จิตอุเบกขาในกายเท่านั้น แต่จะรู้สึกว่ากายนี้ได้หายไป จิตจะเหลือเพียงตัวรู้คือมโนวิญญาณอย่างเดียว เหมือนดาวฤกษ์ลอยเด่นอยู่กลางอวกาศ นั่นหมายความว่า จิตได้เข้าสู่อรูปฌานเรียบร้อยแล้ว ในส่วนของสมาธิที่เป็นอรูปฌานจะไม่ขอกล่าวถึง เพราะเป็นสิ่งที่เกินความจำเป็นในการนำมาใช้เป็นเครื่องมือในการทำให้แจ้งซึ่งพระนิพพาน เมื่อมีเหตุปัจจัยให้จิตเคลื่อนจากฌานมารับรู้กายอีกครั้งหนึ่ง ถ้าใครเคยฝึกพิจารณาอสุภะอยู่บ่อยๆ ในบางครั้งก็จะเกิดภูมิรู้ ภูมิธรรม เห็นนิมิตร่างกายตัวเอง เป็นอสุภะ อาจเห็นมันสมองไม่มีกะโหลกหุ้มอยู่ และลามไปเห็นร่างกายตัวเอง เป็นเนื้อแดงๆ ปราศจากผิวหนังห่อหุ้มด้วย เห็นชัดเจน หลับตาก็เห็น ลืมตาก็เห็น แม้ลุกขึ้นแล้ว ก็ยังเห็นเหมือนเห็นด้วยตา แต่จริงๆเห็นด้วยจิต แต่ถ้าใครเคยพิจารณาร่างกายเป็นไตรลักษณ์อยู่บ่อยๆ ก็อาจจะเห็นนิมิตกายตัวเองเป็นไตรลักษณ์ เห็นสภาวะเกิดขึ้นชัดเจน ติดตาขนาดที่ว่าผ่านไปเป็น สิบถึงยี่สิบ ปี เมื่อย้อนระลึกก็ยังชัดเจนในใจ เหมือนเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อไม่นานมานี้ เหมือนความฝันบางอย่างที่เราประทับใจไม่ลืมตลอดชีวิต เพราะฉะนั้นเวลาปฏิบัติธรรมเข้าสมาธิ จึงไม่ควรอยากพิจารณากายหรือธรรมใดๆ ถ้าพิจารณาให้พิจารณาก่อนเข้าสมาธิ หรือหลังออกจากสมาธิแล้ว แต่ไม่ควรพิจารณาในระหว่างที่กำลังเข้าสมาธิ เพราะความอยากพิจารณาตัวนี้เป็นภวตัณหา เป็นนิวรณ์ จึงรู้ให้เท่าทัน ถ้ารู้ไม่ทัน จิตจะเข้าสมาธิลึกไม่ได้เลย อย่าห่วงว่าทำสมาธิแล้วจะไม่เกิดปัญญา แต่ให้รู้ไว้ว่า ปัญญาสภาวะที่เกิดขึ้นเอง หลังจากเข้าสมาธิลึกแค่ครั้งเดียว ดีกว่าเราตั้งใจพิจารณาร้อยครั้ง พันครั้ง แต่โดยแท้จริงแล้ว ครั้งเดียวที่เกิดขึ้น ก็ไปจากร้อยครั้งพันครั้งที่เราพิจารณาในยามปกตินั่นแหละ เหมือนเราสะสมเหรียญบาทไว้เรื่อยๆจนครบหนึ่งร้อยเหรียญ เมื่อนำเอาไปแลกจะได้แบงค์หนึ่งร้อยจำนวนหนึ่งใบ เมื่อกล่าวโดยสรุปในเรื่องอานาปานสติหรือสมาธิก็คือ สมาธิมีอยู่สามระดับคือ ขณิกสมาธิ อุปจารสมาธิ และอัปปนาสมาธิ ซึ่งอัปปนาสมาธิเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า ฌาน เป็นการเรียกฌานทั้งหมดในภาพรวม ฌานหมายถึงการเพ่งอารมณ์จนจิตแนบแน่นเป็นหนึ่งเดียวกับอารมณ์ ซึ่งสภาวะบางอย่างในขณะที่เข้าฌานอาจจะแตกต่างกันไปบ้าง ตามจริตนิสัย อินทรีย์บารมี และวิธีการที่เคยฝึกมา เพราะฉะนั้น อย่าเอาสภาวะใดสภาวะหนึ่ง เป็นพระเอกถูกต้องหมด แล้วจัดให้สภาวะอื่นเป็นผู้ร้ายผิดหมด แต่สิ่งที่ควรยึดเป็นหลัก เป็นพระเอกถูกต้องหมดทุกอย่าง สิ่งนั้นคือองค์ประกอบของฌานแต่ละขั้นนั่นเอง ดังนี้ หนึ่ง ปฐมฌาน มีองค์ห้าคือ วิตก วิจาร ปิติ สุข เอกัคคตา สอง ทุติยฌาน มีองค์สามคือ ปิติ สุข เอกัคคตา สาม ตติยฌาน มีองค์สองคือ สุข เอกัคคตา สี่ จตุตถฌาน มีสององค์คือ เอกัคคตา อุเบกขา ห้า อากาสานัญจายตนะ มีองค์เดียวคือ มีอากาศ ไม่มีที่สิ้นสุด หก วิญญาณัญจายตนะ มีองค์เดียวคือ มีวิญญาณ ไม่มีที่สิ้นสุด เจ็ด อาจินจัญญายตนะ มีองค์เดียวคือ ความไม่มีอะไร แปด เนวสัญญานาสัญญายตนะ มีองค์เดียวคือ มีสัญญาก็ไม่ใช่ ไม่มีสัญญาก็ไม่ใช่ การทำสมาธิแท้จริงแล้ว คือการคัดกรองอารมณ์ทั้งสิบตัวนี้ คือ กามฉันทะ พยาบาท ถีนมินทะ อุทธัจจกุกุจจะ วิจิกิจฉา วิตก วิจาร ปีติ สุข และเอกัคคตา ออกจากใจทีละอย่างทีละอย่าง จนหมด เหลือเพียงจิตดวงเดียว อุปมาเหมือน ปอกกาบกล้วยออกจากต้นกล้วย ทีละชั้น ทีละชั้นนั่นเอง ถ้าเข้าใจอุปมานี้ ก็จะเข้าใจเรื่ององค์ประกอบของสมาธิ หรือองค์ฌาน ตั้งแต่หนึ่งถึงแปดได้ไม่ยาก